แต่ทำไมถึงมาเลือกเรียนกับที่ ThaiPFA อะครับ
เบสก็เข้ามาดูแล้วก็แบบมีอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการสอนหลายๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ก็เลยรู้สึกว่าที่นี่น่าจะตอบโจทย์ค่ะ
ก่อนที่จะมาทำงานด้านการเงินชีวิตการเงินเราเป็นยังไงมีปัญหาหรือมีข้อกังวลอะไรไหม
ก็ก่อนหน้านั้นอ่ะรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากว่าเอ้ยทำไมเราแบบใช้ชีวิตหรือเรียนจนจบมหาลัยปริญญาโทอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยมีใครสอนเราเรื่องการวางแผนการเงินส่วนบุคคลเลย ค่ะก็สวัสดีนะคะ ชื่อเบสนะคะ วาทินีเจริญพงศ์ค่ะ ปัจจุบันก็เป็นพนักงานสื่อสารองค์กรนะคะ ที่บริษัทมหาชนแห่งหนึ่งเนาะ แล้วก็เป็นตัวแทนประกันชีวิตด้วยนะคะ ที่ AIA ค่ะ รวมถึงเป็นที่ปรึกษาการเงินของ Finnomena ด้วยนะคะ
ก่อนที่จะมาทำงานด้านการเงินนะครับหรือว่าจะมารู้จักตัวแทนประกันชีวิตหรือว่า CFP ชีวิตการเงินเราเป็นยังไงมีปัญหาหรือมีข้อกังวลอะไรไหม
ก่อนที่จะมารู้จัก CFP อะค่ะ ต้องบอกว่าคือเบสเพิ่งเข้าวงการเกี่ยวกับตัวแทนแล้วก็ที่ปรึกษาการเงินนะได้แค่ประมาณเกือบสองปีนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นอะก็คือก็ใช้ชีวิตแบบค่อนข้างจะมีเงินเก็บบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เดือนชนเดือนอะไรเงี้ย อยากได้อะไรก็ซื้ออะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอดีก็มีโอกาสได้รู้จักกับพี่ท่านหนึ่งเนาะ เขาก็มาแนะนำแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการเงินส่วนบุคคล
อืม
ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากว่า เอ้ยทำไมเราแบบใช้ชีวิตหรือเรียนจนจบมหาลัยปริญญาโทอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่เคยมีใครสอนเราเรื่องการวางแผนการเงินส่วนบุคคลเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากๆกับทุกๆคนเลย จำเป็นจะต้องรู้ ก็เลยแบบพอเริ่มเข้ามาเป็นตัวแทนเป็นที่ปรึกษาของ Finnomena ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราอ่ะก็อยากจะติดอาวุธให้ตัวเองให้แบบเก่งมากๆอะไรเงี้ย แล้วก็มาเจออาจารย์ตุ้ยอ่ะเขาก็จะแนะนำเนาะว่ามันมี CFP ใช่ไหมคะ ก็เข้ามาลองเรียนเรียนรู้ดูว่า CFP คืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคย้อนกลับไปนิดนึงเนาะว่าโอเคก็มาทำงานด้านประกันชีวิตนะเนาะแล้วก็เลยรู้จักว่าเออมันมี
ค่ะ
CFP ต่างๆทีนี้ผมขอนิดนึงว่าอ้าวแล้วไปรู้จักคุณนฤโดมหรือว่าวิทยากร ThaiPFA เนี่ยหรือว่าเรียกว่าพี่ตุ้ยอะเนาะไปรู้จักเขาจากไหนอะไรยังไง
ค่ะ พอดีว่าที่สำนักงานนะคะที่ที่ AIA เนี่ยอยู่ที่บ้านค่ายนะคะ พอดีว่าอาจารย์เนี่ยมาเป็นเหมือนอาจารย์พิเศษคอยสอนตัวแทนที่นั่นด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เลยได้รู้จักกับอาจารย์ตุ้ยนโรดมตอนนั้นนะคะ แล้วก็ได้ติดตามเอ่อทางเพจของอาจารย์ตุ้ยมา แล้วเขาก็มีแชร์ว่าเออที่
อืม
ThaiPFA เนี่ยมีเหมือนเรียนบุฟเฟ่ของ CFP ด้วยอ่ะ
อืม
เราก็เลยอยากได้ความรู้อยู่แล้วตอนนั้นเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์ก็จะราคาประหยัดลงด้วย แล้วก็ได้ติด speed เลยทีเดียว เหมือนเป็นการแบบบังคับตัวเองว่าให้เรียนให้จบเลยอะไรเงี้ยค่ะ ในหนึ่งปีก็ดีค่ะ
แล้วแล้วตอนที่จะเรียน CFP อะครับเมื่อกี้แจ้งแล้วนะว่าพี่ตุ้ยแนะนำมาว่ามี ThaiPFA จัดเนี่ยแต่ว่าผมเข้าใจว่าจริงๆก็มีหลาย training ให้คุณวาทินีเลือกอะเนาะแต่ทำไมถึงมาเลือกเรียนกับที่ ThaiPFA อะครับ
เรียกว่าเชื่อเชื่อมั่นในตัวอาจารย์ตุ้ยแล้วกันค่ะ <laughs> ก็คือเห็นเขาแชร์ว่าเออที่ ThaiPFA มีเปิดเรียน แล้วก็อาจารย์ตุ้ยก็เป็นหนึ่งในวิทยากรด้วยนะคะ แล้วก็เบสก็เข้ามาดู แล้วก็แบบมีอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการสอนหลายๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ก็เลยรู้สึกว่าที่นี่น่าจะตอบโจทย์ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ต้องถามนิดนึงว่าทำไมเราไม่มาเลือกแบบว่าเอ้ยบางคนเนี่ยเขาก็จะมาลงเรียนเป็นรายวิชาไปเนาะค่อยค่อยไล่เก็บไล่เก็บไล่เก็บไปแต่ทำไมเราถึงมั่นใจว่าเอ้ยเราลงเป็นโปรบุฟเฟ่ไปเลยเรียนทั้งปีไปเลยอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าจริงๆเราอยากเป็น CFP เพราะว่ามันเป็นคุณวุฒิสากลที่ทั่วโลกยอมรับนะคะ แล้วก็ตอนนี้ในประเทศไทยก็มีแค่ เจ็ดร้อย กว่าคนเองอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันน้อยมากๆ ซึ่งอย่างที่ทุกคนก็รู้กันว่าการเงินเนี่ยมันสำคัญกับทุกๆคนนะคะ เบสก็เลยรู้สึกว่าเราอะไม่ได้จบมาทางสายนี้ ถึงแม้ว่าเราจะมีคอร์สต่างๆที่เราได้เรียนรู้อะค่ะ แต่ว่าการที่เรามีคุณวุฒิอะมันทำให้เรามีความน่าเชื่อถือมากขึ้น แล้วก็จะได้มีความรู้ที่ลึกแล้วก็ถูกต้องจริงๆนะคะอยากมั่นใจในตัวเอง แล้วก็อยากให้ลูกค้ามั่นใจในตัวเราด้วย
ก็เลยเลือกเรียนเป็นบุฟเฟ่เพื่อเออจะได้เรียนทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ เราก็เลยอยากติดอาวุธตัวเองให้มันเร็วที่สุดอะค่ะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรียนแบบบุฟเฟ่ต์มันคือเรียนจบเลยตั้งแต่ เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม หก ใช่ไหมคะ เราก็จะได้มีความรู้ทุกด้านครบทุกมิติเลยอะค่ะ
ทีนี้พอเข้าเป็นโปรบุฟเฟ่ครับเราเราได้เรียนครบทุกหกทั้งหกชุดวิชาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ไปเรียนครบหมดแล้วค่ะ
อิน อืม
ทั้งหกชุดวิชา
ทีนี้อาจจะอาจจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเออเป็นไงบ้างที่แบบไปเรียนมาแล้วหกชุดวิชาอย่างเงี้ยฮะว่าเออเป็นยังไงภาพรวมตั้งแต่โมดูลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าคือเบสอะจบอักษรศาสตร์มานะคะ แล้วก็วารสารศาสตร์มา
อืม
ก็จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางด้านการเงินเลย ซึ่งก็มีความยากเหมือนกันสำหรับเรา
อืม
เพราะว่ามันมีการคิดคำนวณใช้เครื่องคิดเลขทางการเงินมูลค่าเงินตามเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียนค่อนข้างหนักเหมือนกัน เพราะว่าเรียนตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็นแบบวันละแบบแปดชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็เข้มข้นมากๆ แต่ว่าอาจารย์นะคะสอนสนุกมากเนาะ พลังไม่ตกเลย อาจารย์สอนดีมากค่ะ แล้วก็ตัวเบสชอบมันจะมีเตรียมตัวก่อนสอบใช่ไหมคะอันนั้นน่ะดีมาก
อืม
เพราะว่ามันทำให้เราไม่ต้องอ่านเยอะเกินไปอ่ะ เพราะว่าข้อมูลในแต่ละโมดูลอะมันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เหมือนไอ้ติวหนึ่งวันเนี่ยมันก็จะเหมือนย่อยมาให้เราแล้วเนาะ
แล้ว ใช่ใช่ใช่แล้วแบบพอมีติวเหมือนเตรียมตัวก่อนสอบอะค่ะ
อืม
หนึ่งวันเขาก็จะย่อยข้อมูลทุกอย่างที่เราควรจะไปเก็บให้หมด แล้วก็มีการเกรงข้อสอบมีตัวอย่างข้อสอบให้ลองทดลองทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งค่อนข้างจะตรงเลยทีเดียวค่ะ
อืม อืมอืม
ช่วยเราได้เยอะเลย
กลับไปตอนจะเรียนโมดูลหนึ่งนะครับอาจจะอาจจะถามนิดนึงว่าก่อนที่จะมาเริ่มเรียน
อืม
CFP อะครับกับตอนเนี้ยตอนเนี้ยที่เราเรียนมาครบหกชุดวิชาแล้วอะมันมีอะไรเกินความคาดหมายเราไหมครับ
คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าไม่ไม่ได้แตกต่างมากเนาะ เพราะว่าคือก่อนที่เบสจะเข้ามาเรียน CFP อ่ะก็ทำการบ้านมาประมาณหนึ่งแหละว่ามันจะต้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างเงี้ยนะคะ แต่คิดว่าก่อนที่จะมารู้จัก CFP ตอนนั้นอ่ะที่ที่ได้เข้ามาเป็นตัวแทนเนาะ แล้วก็รู้จักอาจารย์ตุ้ยอะไรเงี้ย คือก่อนแล้วก็มาพอมาเริ่มรู้จักอ่ะตรงตรงนั้นอ่ะรู้สึกเซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยมันมี มันมีวิธีการวางแผนการเงินส่วนบุคคลที่เป็นขั้นตอนเป็นแบบวิธีการอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยซึ่งเราไม่เคยรู้เลยแล้วก็เหมือนบางคนอ่ะคือเราเองก็ได้แบบส่วนใหญ่อ่ะก็จะกระโดดไปที่ลงทุนเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราพอเข้ามาเรียนอ่ะก็ยิ่งแบบตอกย้ำว่าเฮ้ยวิธีที่ถูกต้องอ่ะมันควรจะมีพื้นฐานยังไงบ้างค่อยๆไล่ระดับไปคือมันไม่ได้มีมิติเดียวแค่การลงทุนแต่มันยังมีอีกหลายมิติที่เราต้องคำนึงถึงนะคะก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากๆคือจริงๆอ่ะถ้าคนที่แบบทั่วไปอะค่ะอาจจะไม่ต้องเรียนลึกขนาดนี้ก็ได้มั้งแต่ว่าถ้าคนที่อยู่ในวงการนี้และอยากจะแบบเป็นประโยชน์ให้คนอื่นนะคะเบสว่ามาเรียน
อืม อืม อืม
CFP ก็จะเป็นประโยชน์ให้คนอื่นได้ดีมากๆ
ทีนี้พอเราเป็นอย่างสมมุติในอนาคตเราเป็น CFP ได้แล้วเราจะจะมีเป้าหมายยังไงต่อไหมเออเออทำอะไรต่อไหมแบบเอาไปใช้ในการทำงานไหมหรืออะไร
ทำอะไร อ๋อ ก็จะไปใช้ในการทำงานแหละค่ะ ก็คือเบสคิดว่า CFP อะก็เป็นคุณวุฒิสากลที่ทุกคนยอมรับอยู่แล้วเราก็จะไป
อืม
คือตอนนี้ก็ทำอยู่นะ ก็คือไปให้ความรู้ไปให้คำปรึกษากับลูกค้าแหละค่ะ
อืม อืม
กับลูกค้าเนาะที่เขาสนใจเรื่องการวางแผนการเงินส่วนบุคคลที่อยากจะสำเร็จในการเงินส่วนบุคคลของตัวเองนะคะ
อืม
จริงๆตอนนี้ที่เบสทำอยู่อ่ะก็จะมีให้คำปรึกษาการวางแผนการเงินส่วนบุคคลแล้วก็นิติบุคคลด้วยของเจ้าของกิจการอะไรต่างๆก็มีเหมือนกันค่ะ
ทีนี้อาจจะถามเพิ่มเติมว่าเอ้ยอย่างโมดูลสามเนาะเพราะคุณวาทินีก็เป็นมีใบอนุญาตตัวแทนเนาะแต่ทีนี้อันนี้อันนี้จริงๆเราก็ข้ามได้แต่ว่าอาจจะแชร์นิดนึงว่าระหว่างเราทำงานด้านประกันอยู่แล้วกับตอนที่มาเรียนโมดูลสามอะครับอาจจะเหมือนแชร์ให้เพื่อนๆที่ที่เขาอาจจะมีแผนว่าเอ้ยจะ
ค่ะ
waive หรือไม่ waive ดีอะไรเงี้ยว่าเออเขามาลงเรียนดีไหม
เบสเป็นตัวแทนประกันชีวิตเนาะไม่ได้เป็นแบบนายหน้าประกันอัคคีภัยหรือวินาศภัยอะไรเงี้ยนะคะก็เลยคิดว่ามาเรียนดีกว่า
อืม อืม อืม
<laughs> มาเรียนดีกว่าค่ะเพราะว่าความรู้ที่เราไปสอบแบบข้อสอบอะเขาจะไม่ได้ถามแค่ประกันชีวิตอย่างเดียวเพราะว่าถามทุกอย่างเลยนะคะทั้งประกันวินาศภัยประกันชีวิตประกันสุขภาพ
อืม
ต่างๆหมดเลยแล้วก็รวมถึงเอ่อเกี่ยวกับกฎหมายซึ่งบางทีอะเบสคิดว่าเวลาเราทำงานอะมันก็จะรู้เยอะอยู่ประมาณนึงค่ะแล้วก็จะรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเรียนอ่ะมันจะรู้กฎกลางๆที่เป็นแบบ สากลนะคะ
อืมอืม
เออ มากกว่าซึ่ง ซึ่งเบสว่ามาเรียนก็จะดีกว่ากัน
อืมอืม
สำหรับเบสนะ
ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นโมดูลสามหรือโมดูลสองที่เขาอาจจะ waive กันได้นะก็คืออย่างน้อยถ้าเราเรามีเวลามีทุนก็ควรจะเรียนเนาะเพราะว่ามันก็จะมีบางมุมที่แบบ มันก็จะช่วยได้ถ้ามาเรียน
แต่แล้วแต่นะเพราะว่าคืออย่างตัวเบสอะอย่างที่บอกอะก็คือเราไม่ได้มีเวลาไปอ่านทั้งเล่มอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
อ่าเบสก็เลยตัดสินใจที่จะมาเรียนดีกว่าเพราะว่าเรียนอ่ะอย่างน้อยแบบใช้เวลาอาจจะโมดูลละสามสี่วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมกับเตรียมก็อ่ะตีอย่างมากก็อาทิตย์เดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะต้องแบบสละเวลามาแต่ว่าถ้าอ่านอ่ะมันอาจจะต้อง
อืม อืม
ใช้เวลาทำความเข้าใจไปเรื่อยๆอาจจะใช้เวลานานกว่านี้ด้วยแล้วก็ไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นด้วย
อืม
ค่ะ
ก็อาจจะอาจจะเหมือนฝากเพื่อนๆว่าก็คือหมายถึงว่าเออก็ลองดูว่ามีเวลามากน้อยแค่ไหนใช่ไหมแล้วก็
ใช่
เออถ้าอ่ะเราไม่ได้มีเวลาที่จะไปนั่งอ่านเองถ้าเรามีใบอนุญาตต่างๆก็ถ้ามีเวลาก็มาลงเรียนนะเนาะ
ใช่ค่ะถ้าถ้ามีเวลาเนาะมีเวลาแบบสละเวลามาได้แล้วก็มีทุนเนาะ <laughs> ก็มามาเรียนดีกว่ามาเรียนดีกว่านะเพราะว่าเราจะได้แบบเช็คด้วยว่าความรู้ที่เราแบบคิดว่าเรารู้แล้วอ่ะมันถูกไหมกับที่อาจารย์สอนซึ่งมันดีตรงที่ว่าเราก็ discuss กันได้เนาะถ้าสมมติว่าเรารู้มาแบบนึงแต่อาจารย์สอนอีกแบบนึงเราจะ discuss กันได้จะได้ความรู้เพิ่มด้วยค่ะ
เพราะว่าคุณวาทินีเรียนมาหมดแล้วเนาะทุกทุกชุดวิชาแต่แค่ว่าโอเคเดี๋ยวเราไปไล่สอบต่อต่อจนเป็นนักวางแผนการเงิน CFP เนาะแต่ทีเนี้ยครับอาจจะฝากข้อสุดท้ายให้เพื่อนๆที่เขาอาจจะเริ่มรู้แล้วว่าเออตรงเนี้ยมันคือ CFP เนาะมันคือการเรียนการสอบแต่เขาอาจจะลังเลอยู่ว่ามันจะยากไหมเช่นสมมุติเขาอยู่ในแวดวงการเงินอยู่แล้วแต่เขาแค่อาจอยากอยากจะ upskill ตัวเองแหละแต่แค่ว่าอาจจะมองว่าตรงนี้มันอาจจะยากไปไหมหรือถ้าเป็นคนทั่วไปเขาอยากเพิ่มความรู้ด้านการเงินแต่เขาก็อาจจะมองว่าเอ้ย ตรงนี้มันสำสำหรับคนที่จะสอบเพื่อมีคุณวุฒิอย่างเดียวไหมอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ยังยังลังเลอยู่อะครับอาจจะให้คุณวาทินีลองแชร์ดูนิดนึงว่าเออไอตรงเนี้ยที่มันเป็นการเรียนการสอบมันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
การเรียนการสอนเบสว่ามีประโยชน์มากๆนะคะสำหรับชีวิตประจำ <laughs> ชีวิตของตัวเองแล้วกันเนาะชีวิตของเราเองแล้วก็สำหรับเอาไปสอบด้วยนะคะซึ่งเหมือนหลักการลงทุนอะไรต่างๆอะหรือว่าการประกันอะไรต่างๆเนี้ยค่ะเราจะจะรู้แล้วว่าเราต้องเริ่มต้นตรงไหนยังไงต้นชนปลายยังไงแล้วก็ไปรีวิวการเงินของตัวเองก่อนเนาะก่อนที่จะไปให้คำปรึกษาคนอื่นเพราะฉะนั้นอะมันมีประโยชน์กับทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นอยู่แล้วค่ะ